สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็นักเรียนที่เข้ามารับชมวิดีโอการสอนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำไวพจน์ คำไวพจน์ก็คือคำที่เขียน ไม่เหมือนกันแต่ความหมายเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นคำว่านก นกที่เราใช้เรียกทั่วไปค่ะ ก็คือสัตว์ปีกชนิดหนึ่งนะคะ นกคำไวพจน์ของนกก็อย่างเช่น ปักสี ปักษา วิหก อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้มีความหมายว่านกนะคะ แต่ที่ครูจะสอนนะคะ ก็คือคำที่อยู่ในทักษะภาษาในหน้าที่ 14 เพื่อให้นักเรียนเนี่ยทำได้ถูกต้องนะคะ อย่างคำแรกก็คือฤาษี อะไรบ้างที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าฤาษีนะคะ ก็จะมีชีไพร ไพรตัวนี้แปลว่าป่านะคะ ก็แสดงว่า เหมือนผู้ถือศีลนะอยู่ในป่านะคะ เขาเรียกว่าฤาษีนะคะ มีความหมายว่าฤาษี ดาบส โยคี ผู้บำเพ็ญพจน์นะคะ มีความหมายว่าฤาษีหมดเลยนะคะ ต่อมาม้า นะคะ ม้าที่เรา ที่ในหนังอะแล้วเขาขี่ม้ากันอะนะคะ ก็จะมีพาชี สินทบ อาชาใน ไห อัศวะ แสะ ดุรง มโนมัย อาชา อัศวะ นะคะ อัศวะนะคะ ต่อมาคำว่าตายนะคะคำว่าตายเนี่ยมีหลายคำมากนะคะ เดี๋ยวจะมีคำที่นักเรียนคุ้นเคย หรือที่เคยได้ยินใน ทั่วๆไปนะคะก็จะมีปรลัยนะคะบรรลัย มรณะนี่จะได้ยินตามงานศพนะคะ มรณะนะคะ วายชน วายชีพ ดับจิต อันนี้เคยได้ยินไหมคะ ห้องดับจิตอยู่ในโรงพยาบาล แสดงว่าห้องนี้ต้องเป็นห้องที่มีคนตายนะคะ เราเข้าใจกันว่าห้องนี้คือห้องเก็บศพนั่นเองนะคะ ต่อมาม้วย นะคะ ม้วยนะคะ ก็แปลว่าตายเหมือนกันนะคะ ต่อมาพ่อ พ่อของเรานะคะ ซึ่ง มันจะมีหลายๆคำนะคะ เรามาดูคำว่าพ่อกัน พ่อก็จะมีบิดาที่ใช้บ่อยนะคะ บิดามารดา มารดาคือว่าแม่นะคะ ชนกนะคะ ชนก ปิตุรงค์ บิดร แล้วก็ปิตุนะคะ อันนี้มีความหมายว่าพ่อ ส่วนมากคำไวพจน์เหล่านี้นะคะ จะใช้หรือปรากฏเห็นอยู่ในคำประพันธ์ เพราะคำประพันธ์เนี่ยจะไม่ให้ใช้คำซ้ำ เขาจึงนำคำพวกนี้ค่ะ ไปใส่ไว้ในคำประพันธ์ ไม่ซ้ำนะคะ ไม่ใช่คำซ้ำแต่มีความหมายเหมือนกันแบบนี้ค่ะ ใช้ได้ค่ะ นะคะ นักเรียนเข้ามาดูวิดีโอการสอนแล้วนักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้นะคะ